เฮ้ย น่าสนนะ ไอ้ที่บอกว่า 28 Year Later เนี่ย จะถ่ายทำด้วย iPhone
มันน่าตื่นเต้นเหรอ พี่ก็แฟนผมก็แฟน อ่ะลองดูซิ
ไอเนี้ยเรามองว่ามันคงจะเอามาช่วยในการเล่าเรื่องเหมือนกันนะ เพราะว่าย้อนกลับไปตอน 28 Day Later เนี่ย ตัวหนังต้นฉบับเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นหนังเรื่องแรก ๆ เลยนะ ที่ถ่ายด้วยกล้อง ดิจิตอล
อ่า
เป็นยุคบุกเบิกของกล้องดิจิตอลแล้วกันนะ แต่ว่า ด้วยความที่แนวเนื้อเรื่องมันเหมาะกับสไตล์ภาพแบบนั้นไง แล้วเขาต้องการความ เอกลักษณ์ของสไตล์ภาพที่กล้องดิจิตอลเรียกว่านำเสนอภาพกลางคืนได้อะด้วยกลิ่นของความเป็นดิจิตอลตรงนั้นที่มันหยาบๆที่มัน นัวนัวๆไม่ clean ของสีอะไรเงี้ย ซึ่งมันเหมาะกับการเล่าเรื่องที่มันเป็นหนังสยองขวัญแบบนี้ไงสำหรับตอนต้นฉบับยุคนั้นนะ ซึ่งเรามองว่าพอตอนเนี้ยพอเป็น 28 Year Later เนี่ย ซึ่งมันเป็นยุคที่อุปกรณ์แบบเนี้ยมันพกติดตัวมนุษย์อยู่ทุกที่อยู่แล้วอะ่ะ แล้วถ้ามันมีส่วนในการเล่าเรื่องอะ่ะ มันเป็นองค์ประกอบที่ดี ที่จะกลายเป็นไม่ใช่แค่สไตล์ภาพ ไม่ใช่แค่กิมมิกอะ่ะ แต่มันจะกลายเป็นเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนี้เลย แล้วมันก็มีอิสระในการใช้มุมกล้องได้เยอะกว่ากล้องทั่วไปไง ด้วยความเล็กด้วยความอะไรของมันเนี่ย มันก็อาจจะมีส่วน แล้วมันก็จะมีเอกลักษณ์มากกว่าหนัง found footage ที่มันเป็น handheld จากพวกกล้องดิจิตอลทั้งหลายแหล่เพราะนี่มันเป็นมือถือ ซึ่งคุณสมบัติของมือถือมันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไง และถ้ามันมีคุณภาพ ขนาดภาพมากพอที่จะสามารถไป present บนจอได้ เราก็มองว่า น่าจะเป็นลูกเล่นที่ดีอันหนึ่งนะสำหรับ 28 Year Later
บางคนก็พูดกันว่าหนังอาจจะเป็นออกแนว found footage ก็ได้ คล้ายๆที่ Cloverfield เป็น ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าถามว่าน่าสนใจไหมเนี่ย ในข่าวเขาบอกทั้งเรื่องไหมนะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่ แต่เรามองว่าไม่น่าจะทั้งเรื่องหรอก แต่ก็ไม่แน่อีกนะ คือแดนนี่บอยก็เดาใจยากเหมือนกันนะแดนนี่บอยเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าทดลองเหมือนกันนะ เป็นเจ้าเทคนิคเหมือนกันนะ
อีกอย่างคือว่าณวินาทีที่จะใช้อุปกรณ์นี้เนี่ย ต้องรอดูอย่างเดียวเลยนะว่า character มันจะออกมาประมาณไหน character สิ่งที่ใช้เนี่ย จะเหมาะกับหนังหรือเปล่า ปัญหาคือถ้าใช้แค่เพื่อที่จะเป็นกิมมิคความเท่เนี่ย ผมว่ามันมีวิธีหลาย ๆ วิธีที่ทำให้มันไม่ต่างนะ ด้วยความที่ คุณภาพของอุปกรณ์เนี่ย โอเคมันไม่ได้เท่าขนาดอีกสำหรับ for cinema แบบใหญ่ ๆ แบบ production ใหญ่ ๆ กล้องใหญ่ ๆ เลยหรอก แต่ว่าถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้ที่จะเอาไปใช้ถ่ายทำจริง ๆอะนะ ทำได้ แต่นั่นแหละอย่างที่บอกมันมีหลายๆวิธีที่จะทำให้หนังมันออกมา work ดูแทบไม่รู้เลยคือมันมีวิธีการช่วยเยอะผมว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องมีการ modify อยู่ดีแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะเหมาะกับเนื้อเรื่องหรือเปล่าแค่นั้นแหละอาจจะดึงความที่มันเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งติดตัวมนุษย์เนี่ยมันอาจจะมีอะไรให้เล่นมากกว่าแค่การใช้ iPhone ไง
เรามองอย่างนี้นะว่าเขาเลือกใช้ iPhone เนี่ยเพราะเขาต้องการเอกลักษณ์ อะไรบางอย่างของภาพที่ได้จาก iPhone มาเล่าเรื่องด้วยไงเอาเสน่ห์ตรงนั้นมาใช้ก็เลยอาจจะมีการปรุงแต่งนั่นแหละด้วยอุปกรณ์เสริมด้วยอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะยังไงคนดูยังดูออกว่ามันยังเป็น มือถืออ่ะแต่จริงๆนี่มันแค่เครื่องมือไงมันอยู่ที่วิธีการเล่าเรื่องเป็นหลักอยู่แล้วอ่ะซึ่งแดนนี่บอยเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่งอยู่แล้วด้วยอุปกรณ์อะไรก็ได้อ่ะสามารถที่จะเล่าเรื่องได้สนุกอยู่แล้วก็มองอย่างนั้นมากกว่า
ณวันที่พี่ดู
แล้ว
28 Day เลยนะเป็นไงบรรยากาศที่ได้เห็นตอนแรกรู้ไหมมันมีข่าวได้อ่านข่าวก่อนไหมหรือว่าตอนนั้นก็เข้าไปดูเลย
ตอนนั้นจริงๆไม่ได้สังเกตนะคืออาจจะตามข่าวไม่มากพอก็ได้นะแต่ว่าคือไม่ได้ใส่ใจว่ามันต้องถ่ายด้วยอะไรอะไรเงี้ยแต่หนังมันมีความดิบดิบคือทั้งเนื้อเรื่องทั้งสไตล์ภาพอ่ะมันอาจจะส่งเสริมโดยที่เราไม่รู้ตัวไงว่าโอ้ภาพแบบอะไรเรียกว่าไม่คมชัดเท่าไหร่มีเกณฑ์ภาพมาหยาบๆเป็นพิกเซลอย่างเงี้ย ซึ่ง ยุคนั้นเองเราก็ยังแยกไม่ออกว่าถ่ายฟิล์มไม่ต้องเนียนกว่านี้หรือเปล่าวะหรือนี่คือภาพจากดิจิตอลแล้วมันได้แค่นี้มันสวยงามต่างกันยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยตอนดูในโรงก็ไม่ได้มี mindset ว่า
ไม่ได้ไปใส่ใจ
แค่รู้สึกว่าภาพมันเจ๋งดีว่ะด้วยมุมภาพด้วยการใช้มุมกล้องพอภาพกลางคืนก็แบบมันดูน่ากลัวให้อารมณ์แบบนั้นไปแทนอ่ะไอความไม่ชัดความ ขมุกขมัวในสีดำของมันที่มันออกเทาๆแปลกๆแปลกตาไปจากหนังทั่วไปเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดจากด้วยความที่มันถ่ายด้วยดิจิตอลนะแต่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะเนื้อเรื่องมันต้องการให้เรากลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นตรงนั้นอะไรเงี้ยมันเลยเสริมมากกว่าไอ้ถามว่ารู้ไหมว่าวิธีการทำงานก็อีกแบบหนึ่งอ่ะก็อาจจะไม่ได้อยู่ใน mindset ของตอนที่เราดูตอนนั้นนะเพิ่งมารู้ตอนหลังด้วยซ้ำไปพอมาตามหาข้อมูลทีหลังเลยอะไรเงี้ยว่ะภาพมัน คนละแบบกันจริงด้วยว่ะอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะผมว่า ถึงแม้ไม่มีกระแสนี้นะผมว่า เราคงไม่ ไปนั่งจับจดหรอกจุดประสงค์มันคือความดีงามของมันคือในเรื่องเท่านั้น
แล้วทีมนักแสดงเต็มเหนียวมากเลยนะ 28 Years Later เนี่ยคิลเลียน เมอร์ฟี่กลับมาแล้วก็ได้ โจดี้โคเมอร์
อ่าโอเค
ราฟไฟ
โอ้โห
อารอนเทเลอร์จอห์นสัน
คือคุณผู้ชมครับ มันจะเหมือนออกแนวร่องไอ้นี่อีกแล้ว Zombieland อะ Zombieland ภาคแรกอะเจสซี่ไอเซนเบิร์กอะเอมมาสโตนตอนนั้นยังเป็นแบบ newbie อยู่ไง หน้าใหม่อยู่แต่ว่าทำ Zombieland ออกมาสนุกมากคราวนี้เรามึงเนี่ยออฟเฟนไฮเมอร์เนี่ยทีเดียเมอร์ฟี่ที่เคยผ่านมาเนี่ยเอามาโฆษณาให้หมดรับฟงรับไฟอะไรเงี้ยเอามาโฆษณา
ตอนภาคแรกเนี่ย ผู้กำกับโอเคมีชื่อในระดับหนังอินดี้นะแต่ตอนนี้เขาเป็น ผู้กำกับจากภาพยนตร์รางวัลออสการ์นะ <laughs> จากเทน
เนี่ย
แล้วก็พระเอกรางวัลออสการ์จากออปเพนไฮเมอร์
โอ้โห
<laughs> ใหญ่ไปหมดแล้วอ่ะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องนะที่เราบอกว่าถึงแม้ว่าจะ take time อ่ะแต่สำหรับเราคือมันเป็นหนังที่มีเอกลักษณ์มากๆ จากต้นฉบับอ่ะ
จริงจริง
แล้วคือถึงจะหายไป 20 กว่าปีอ่ะ แต่เรายังรู้สึกว่าคนยังพูดถึงกันอยู่ไง 28 Day Later เนี่ย มันยังเป็นแลนด์มาร์คของหนังซอมบี้อ่ะ
อืม
ถ้าใครพูดถึงหนังซอมบี้ยุคใหม่อ่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของหนังซอมบี้ยุคใหม่เลยนะ
อ่าคือมีความแตกต่างมีความแบบโอ้โหระทึกภาคสองนี่ยิ่งไปนี่เลยนะ Go so big เลยนะไปกันใหญ่เลย
อืม
ปิดเมืองระเบิดปล่อย
ใช่ใช่
missile อะไรกันล้างเมืองกันไอ้เจเรมี่เรนเนอร์ติดอยู่ในเมืองอะไร โอ้โหสุดยอด อ่ะไปรอดูแล้วกันใครคิดถึง ดูหนึ่งกับสองไปก่อนเอออยากดูแล้วอ่ะ
หลังๆนี่หนังซอมบี้ก็เงียบๆไปนะ หลายปีหลังมาเนี่ยเงียบนะหนังซอมบี้ดีๆ ที่แบบเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเรียกแฟนคลับหนังซอมบี้กลับมาให้คลั่งไคล้ซอมบี้อีกรอบหนึ่งอะน้อยนะน้อย
เออมันไม่ค่อยมี มันไม่มีไงแบบคลื่นลูกที่แบบจะต่อมาต่อมาต่อมาอีกเรื่อยๆยังไม่มีเลย อ๋อ
หนังซอมบี้
Army of the Dead ก็มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป
ตระกูล of the Dead เนี่ย ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปต่อแล้วด้วยนะ Netflix cancel โปรเจกต์ที่จะไปต่อของจักรวาล of the Dead ทั้งหมดของ Zack Snyder เนี่ยไปต่อไม่ได้แล้ว ก็อดดูไป Netflix จะออกมาประกาศแล้วว่า cancel ไปแล้วนะครับ
Rebel Moon อะ ไปทำเขาเจ็บหนักผมไม่อยากให้แกกลับมาลุยพวกนี้นะซอมบี้อะดูง่ายๆเพราะว่าอย่างตอน Army of the Dead อะผมอะไม่ได้ชอบถึงขนาดแบบชอบขนาดนั้นแต่ดูเพลิน
อย่างที่บิ๊กบอกอ่ะคือจริงๆตัวหนังไม่ได้แย่มากแต่เขาไปเทียบกับหนังที่แซ็ก สไนเดอร์เคยทำไว้เองไง เพราะว่าหนังที่เรียกว่าแจ้งเกิดของแซ็ก สไนเดอร์ก็คือหนังซอมบี้ไง การทำ Dawn of the Dead เนี่ยมันสร้างภาพจำที่ดีระดับหนึ่งอ่ะ แล้วคนก็คาดหวังใครที่เป็นแฟนคลับของแซ็ก สไนเดอร์ก็คาดหวังว่า Army of the Dead ต้องเป็นอย่างนั้น ซึ่งพอไม่ได้ก็อาจจะ แฟนคลับอาจจะผิดหวัง แต่ถ้าเป็นไม่เคยรู้จักจักรวาลของแซ็ก สไนเดอร์มาก่อนก็อาจจะ enjoy ได้ง่ายๆก็ได้อะไรเงี้ย